รัสเซียตัดหน้าอเมริกาไปถ่ายหนังในอวกาศครั้งแรกของโลก เรื่องนี้เนี่ยชาวอเมริกันคงจะรู้สึก โอ้โหเซ็งอะมันเซ็งจิตมากๆเนาะ คือคุณผู้ชมก็คงรู้แหละว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่ารัสเซียเขาก็แข่งขันกันจะเป็นเจ้ามหาอำนาจของโลกมาโดยตลอดในเรื่องต่างๆ ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องการจะไปถ่ายทำหนังในอวกาศจริงๆเนี่ยทางอเมริกาเขามีการเปรยๆมาก่อนนะคะ โดยคุณทอมครูซนักแสดงหนังชื่อดัง ประมาณปีที่แล้วทอมครูซเขาเคยเปรยๆบอกว่าเนี่ยเขามี plan ได้รับการติดต่อให้ไปถ่ายหนังในอวกาศจริงๆโดยเขาจะร่วมมือกับคุณอีลอน มัสก์ ซี อี โอ ใช่ไหมคะของเทสลาแล้วก็ spacex รวมทั้งกับทาง nasa จะออกไปถ่ายหนังกันในอวกาศ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษยชาติเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ทำสักที ผ่านมาปีนึงตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะเพราะล่าสุดรัสเซียส่งกองถ่ายขนาดย่อมออกไปถ่ายที่สถานีอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยภาพยนตร์ที่จะไปถ่ายทำในอวกาศจริงๆ เรื่องแรกของประวัติศาสตร์มวลมนุษยชาติก็คือหนังเรื่อง Challenge ค่ะ ถูกปล่อยออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยยานอวกาศที่มีชื่อว่ายานโซยุสซึ่งคนที่ขึ้นยานไปเนี่ยก็มี สองคนก็คือผู้กำกับชื่อดังคุณคลิมชิเพนโก แล้วก็นักแสดงนำหญิงหรือว่านางเอกของเรื่องก็คือคุณยูเลียพเลสลิสค่ะ เดินทางไปบนยานอวกาศที่ชื่อว่าโซยุสซึ่งก็ข้อมูลว่าเดินทางไปถึงสถานีอวกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เห็นว่าตามเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่อง Challenge เรื่องนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของคุณหมอสาวที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่สถานีอวกาศ เพื่อที่จะไปรักษานักบินอวกาศนั่นเอง อันนี้พล็อตคร่าวๆ ซึ่งนักแสดงในเรื่องนอกจากนักแสดงหญิงที่เป็นนางเอกแล้ว เขาจะใช้คนที่เป็นนักบินอวกาศตัวจริงเสียงจริง เข้ามาร่วมในฉากด้วยนะคะแผนกำหนดการเดิมเนี่ยก็น่าจะถ่ายทำกันน่าจะประมาณ สิบ กว่าวัน ซึ่งภารกิจนี้น่าจะถ่ายทำเสร็จแล้วก็กลับมาสู่โลกเนี่ยน่าจะวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเหมือนเป็นการดับฝันของสหรัฐอเมริกาที่อยากจะขึ้นไปถ่ายทำหนังในอวกาศจริงๆ เป็นประเทศแรกของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะคราวนี้รัสเซียไม่พูดแต่ทำเลย ซึ่งสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเหมือนว่าอวกาศจะกลายเป็นดินแดนแห่งการแข่งขันของอุตสาหกรรมใหม่ๆ หลายอย่างเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์ แวดวงการท่องเที่ยว หรือแม้กระทั่งความบันเทิงเพราะล่าสุดเมื่อเดือนที่แล้วค่ะชาวอเมริกัน สี่ คนที่เป็นคนธรรมดา ก็ได้สร้างปรากฏการณ์การขึ้นยานออกไปเที่ยวรอบโลกค่ะ โดยเป็นโครงการการท่องเที่ยวด้วยยานอวกาศ spacex โคจรรอบโลก สาม วัน ก่อนที่จะล่อนลงมากลับสู่พื้นโลกค่ะแม่สมัยนี้เนี่ยวิวัฒนาการเทคโนโลยีต่างๆมันล้ำจริงๆนะคะ ภาคธุรกิจต่างๆ แข่งขันกันบนพื้นโลกไม่พอแล้วคุณผู้ชมต้องไปแข่งขันกันบนอวกาศด้วยค่ะ